ใครเป็นสายชิล
ต้องลอง
มาร้านนี้ซากายะจะอยู่ตรงข้ามส้มตำทอบออุบล
อิ ระ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ สไตล์ร้านก็จะจัดแบบนั่งเบาๆชิคๆคุยกันกับเพื่อน
ญี่ปุ่น
ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีวงดนตรีด้วยนะ แต่ว่าวงดนตรีน่ะเขาจะมีแค่วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์เท่านั้น แล้วร้านนี้เขามีโปรโมชั่นเบียร์ด้วยนะจ๊ะ จะบอกว่าโปรดีมากนี่นะคะเราก็มากับ
วัน
the gang ของเรานั่นเอง
เมาท์มอยถามไถ่ชีวิตแต่ละคน
อัปเดตเรื่องราวใช้ชีวิตข้างนอกกับเพื่อนบ้าง
ออกมา อยู่บ้านจะได้ไม่เหงา
แล้วดูแก้วดิ แก้วใหญ่เบ้อเร่อนอกจากนี้นะคะก็จะมีอาหารให้นั่งกินแบบกรุบกรีบ สั่งมาเป็นพอกับแกล้มให้ได้เคี้ยว อาหารที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีประมาณนี้เมนูนี้จำชื่อไม่ได้นะ แต่อร่อยมาก แล้วก็มีสาหร่ายแต่ละอย่างอ่ะมันจะไม่ใช่เมนูหลักนะ
อาหาร
มันจะเป็นแบบว่าเมนูกับแกล้ม เพราะฉะนั้นเขาก็จะเสิร์ฟมาแบบเป็นจานเล็กๆ อันนี้คือปลาหมึกทอดกรอบอร่อยมาก
ปลานี้
ก็แนะนำเหมือนกันว่ามันอร่อยจริงๆเพื่อน คือมันตัวเล็กใช่ปะแต่ว่ามันจะมีไข่ไว้ข้างใน แล้วอร่อยมากไข่อ่ะพอเคี้ยวแล้วแบบกรึบๆอะแก มันมันมันอ่ะสำหรับคนที่ชอบสไตล์นี้นะคะ
อร่อยอะ
ก็อย่าลืมแวะมากันนะจ๊ะ ร้านก็จะเปิดเวลาตั้งแต่สี่โมงจนถึงห้าทุ่มเลยจ้า